นะคะใบอันนี้คือใบหมากผู้หมากเมีย เขาจะมีหลายสีมันมีสีแดงสีมีเขียวมั่งมีแดงก็มีมีขอบเออมีแดงแล้วขอบเขียวก็มี มีเขียวแล้วก็ขอบเป็นแดงเป็นลายขาวเป็นลายเยอะมากเลยอันนี้เป็นธรรมดา แล้วก็อันนี้คือด้านหลังของใบ ตรงก้านด้านหลังเนี่ยมันจะแข็งเพราะฉะนั้นให้เราตัดแหลมๆมาทางด้านหลังเพราะฉะนั้นก็ตัดจากหน้าใบไปหลังใบ ตัดมาทางนี้นะจากหน้าใบมาหลังใบเพื่อให้ตรงนี้มันแหลมๆเพราะว่าตรงนี้มันแข็งๆมันจะได้ปักง่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปักเป็นทรงน้ำพุน้ำพุก็คือตรงนี้มันจะจุดเล็กๆแล้วมันจะแผ่ออก เป็นการทบทวนอันนี้เราก็จะมาปักแต่ก้านใบเขางอมาก ใบเขางอถ้าเราปักตรงกลางตรงๆนี้เลยปุ๊บตัวนี้มันจะแผ่ออกมากซึ่งอันนี้เราจะเลียนแบบจุกสับปะรดจุกสับปะรดเนี่ยตรงกลางมันจะหุบๆดังนั้นเพื่อเราเราต้องการให้ตรงนี้หุบ มันจะใช้หลักเกณฑ์ก็คือจะเอียงจากตรงนี้ให้มันอ้าออก ตรงฐานนี้ให้อ้าออกไม่ได้ปักตรงกลางแต่ให้ตรงนี้หุบเข้า นึกภาพออกเนาะ ใบยาวเป็นเหลี่ยมนี่ ถ้าเราปักตรงนี้ตรงๆเนี่ยมันจะอ้าออกมากเราก็เลยต้องเบี่ยงฐานออกเพื่อจะให้เพื่อจะให้ใบตรงกลางเขาหุบเข้า ตามหลักวิทยาศาสตร์ นี่นะคะ ให้หุบเข้าเอาสองใบมาชนกันอย่างนี้จะได้หุบเข้า พอได้สองใบ เอาให้ให้ชนกันเสร็จเรียบร้อยใบสับปะรดตรงกลางมันจะม้วน ตรงนี้เราก็จะเอาใบใบที่หนึ่งม้วน ม้วน เสร็จแล้วก็ใบที่สองหุ้มตาม เราจะแปะสกอตเทปไว้ บีบไว้ก่อน ฐานเนี่ยไม่ต้องกางออกเยอะและกางออกนิดเดียวเพื่อให้ปลายใบเขาอ้าออก ใบมันจะเอ่อเป็นธรรมชาติของเขาจะบิดไปบิดมาก็เอียงนิดเอียงหน่อยไม่เป็นไร ค่ะให้อยู่ตรงข้ามกันอันนี้เป็นมุมนึงอันนี้ก็ตรงข้าม คู่ที่สองเสร็จคู่ที่สาม ก็เอายาวไล่ลงมาเรื่อยๆนี่แกเอา คู่ที่สามเราก็ตัดสั้นเลย เราควรจะให้เขาต่ำลงมาให้มากๆนี้ถึงจะดูดี เพราะฉะนั้นมันก็จะใกล้ๆโคนเลยตรงนี้ ก็ตัดใกล้ๆโคน บางคนชอบสับวางอย่างนี้ก็ได้ สับวางสลับสลับ สับมุมเป็นแปดแฉกก็ได้แต่บางคนขี้เกียจก็ทำแค่สี่ก็ได้ อาจารย์เอาสี่นะแต่ว่าใครจะทำแปดก็ได้เอาแปดก็ได้ มันจะมีที่ปักเยอะกว่า เนี่ยค่ะเริ่มให้อ้าออกตรงนี้ค่ะให้ปลายใบอ้าออกได้แหละก็คือ โคนของก้านนะคะเอาไปชิดแกนกลางได้ คู่ที่ห้ามีเทคนิคอีกนิดนึงสำหรับคู่ที่ห้าคู่คู่ล่างๆอันล่างๆปุ๊บใบเนี่ยมันจะยาวถ้าเราต้องการอย่างนี้เลยสั้นๆเราต้องการขนาดนี้ มันจะเจอเนื้อใบ เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะเฉือนเนื้อใบทิ้งเช่นการวัดต้องการขนาดนี้ ต้องการความสูงแค่นี้เนื้อใบที่เกินมาเราจะตัดออกนี้เลยให้เหลือแต่ก้าน เพราะว่าเราจะใช้ก้านปัก วัด แล้วก็รูดใบทิ้งชุบชุบแล้วก็เผื่อก้านปักนิ้วสักสักนิดนึง แล้วก็ใช้ปักต่อได้ อันนี้เป็นวิธีการสำหรับเจอ ใบไม้ที่กว้างเราต้องการจะปักเข้าไปในเนื้อก็ต้องใช้วิธีนี้ นะคะ เดี๋ยวประมาณนิ้วหนึ่งแล้วปัก เดี๋ยวทำภาพตัวอย่างให้แบบเสร็จให้ดูจะได้นึกภาพออก เอาใบวัดภาพดูเท่านี้เท่านี้เสร็จเฉือนเนื้อใบรูด เฉือนเนื้อใบรูดเผื่อปักนิ้วหนึ่ง ปัก นี่นะคะ ปักใบจะคู่ตรงคู่เขาจะอยู่ตรงข้ามกันเสมอนะ จะไม่มีเดี๋ยวมันมาเรียงเพราะว่าเรียงแล้วมันจะมันจะพลาดง่ายเอาตรงข้ามไว้ คู่สุดท้ายเอาใบเล็กๆก็ได้ เอาใบใหญ่ก็ได้ เอาสั้นๆเลย นี่เนาะ ไม่ต้องไม่ต้องยาวมากก็ได้ ถ้าใบใบผักชีก็จะมี ช่อเล็กกับช่อใหญ่ๆอย่างเช่นอย่างนี้ช่อใหญ่ มีช่อเขาจะยาวหน่อยถ้าช่อเล็กๆก็ปักไปได้เลยอย่างนี้ ปักสี่มุมก่อนถ้าช่อใหญ่ๆแล้วก็ทอนออกสักหน่อยนึง ปักสี่มุมไป พอปักสี่มุมเสร็จ แล้วก็ปักตรงกลางให้เป็นแปด ก็คือเราทำรอบเอวให้กลมก่อน เดี๋ยวเราค่อยลามขึ้นไป ทำครึ่งเดียวเนาะ อย่างนี้เนาะปักสี่มุมสี่มุมเสร็จสับวางแล้วดูรอบเอวดูนะคะให้กลมพอกลม ได้ที่แล้วเราก็เริ่มปักเฉียงขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย ให้คนนี้โค้งขึ้น เวลาปักก็ให้ดูตรงข้ามกันให้มันโค้งเท่ากันเป็นองศาเดียวกันอย่างนี้ค่ะ ให้เขาดูใกล้เคียงกันอย่างนี้ แล้วเราก็แทรกตามช่องว่างที่เหลือ เราได้โครงตรงนี้ปุ๊บเราก็ที่เหลือก็ถมให้เต็ม
ข้างล่างด้วยไหมคะอาจารย์
ข้างล่างด้วย
เหมือนกัน
นะคะ นี่ค่ะ มีสี มีสีนี้เสร็จเรียบร้อยก็เอาสีเข้มแซมด้วยก็ได้กลุ่มใหญ่บ้างกลุ่มเล็กบ้างนะคะ นี่ กลุ่มใหญ่บ้างอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่บ้างกลุ่มเล็กบ้างข้างข้างตรงกลางบ้างข้างบนบ้างข้างล่างบ้างนึกนึกภาพออกเนาะ ของอาจารย์ไม่มีสีเข้มก็เลยยังไม่เติมสีเข้มใครมีสีเข้มก็เติมสีเข้มได้เลยแล้วก็มัมสีขาวเหลือก็แทรกได้มันจะได้สว่าง ข้างบนบ้างข้างล่างบ้าง เอาสีเข้มอย่างเงี้ยค่ะมาแซมตามบางจุดมันจะได้มีเข้มกับอ่อน แต่ว่าใช้มัมเนาะ เป็นต้น